สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่3วิ่ง6แล้วก็วิ่ง0นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่9นะคะวิ่ง4แล้วก็วิ่งรูด6นะคะ9นะคะแอดก็จะให้90นะคะ9009 9119 9339 9559นะคะ4ก็จะให้4004 4334 4664แล้วก็4554นะคะ6นะคะก็จะให้6006 6116 6336แล้วก็6886นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ9นะคะแอดก็จะชอบ95นะคะ95กับ93นะคะ4นะคะแอดก็จะชอบ40 40กับ45นะคะ6นะคะแอดก็จะชอบ63กับ60นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลก็จะมี99 44 66แล้วก็22นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้395 440 263แล้วก็946นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่29นะคะเดือนสิงหาคม2565นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ